นิทานสำหรับเด็ก เรื่อง
รถรางนางฟ้า
ครั้งหนึ่งยังมีรถรางเล็กๆคันหนึ่งก่อนหน้านี้มีหน้าที่พาใครต่อใครไปส่งยังที่ต่างๆเจ้ารถรางรักงานของมันมากมันชอบผู้คนและมีความสุขกับการส่งเสียงฉึกฉักฉึกฉักวิ่งไปรอบๆเมืองแต่เดี๋ยวนี้ใครๆก็หันไปขึ้นรถไฟคันใหญ่กันหมดเพราะมันสะดวกสบายทันสมัยและก็วิ่งเร็วกว่าดังนั้นเจ้ารถรางคันน้อยจึงต้องถูกทิ้งให้อ้างว้างอยู่ในโรงเก็บรถเสมอและถูกเจ้ารถไฟคันใหญ่พูดจาเยาะเย้ยอยู่ตลอดเวลาและในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงคืนหนึ่ง
อุ้ยคืนนี้อากาศหนาวจังเลยนะหนาวไปถึงข้อต่อเลยถ้ามีใครช่วยหยอดน้ำมันให้รถรางหน่อยก็ดีนะสิ
<laughs> เป็นไปไม่ได้หรอกดูเหมือนว่าใครๆเขาจะลืมเจ้าไปหมดแล้วนะเจ้ารถรางกระจ้อยร่อยเอ้ย <laughs>
เอ้ยไม่จริงหรอกรถไฟ พวกชาวบ้านน่ะเขาไม่ลืมรถรางอย่างฉันหรอกพวกเขาชอบที่จะให้ฉันพาไปรอบๆเมือง
ก็นั่นมันเมื่อก่อนแน่แต่เดี๋ยวเนี้ยนะพวกชาวบ้านเนี่ยเขามีค่าแล้วก็รถไฟยังไงล่ะก็ข้านะทั้งใหม่ทั้งใหญ่และก็เร็วกว่าเจ้าต้องเยอะเขาต้องการเจ้าไปทำไมกันล่ะไม่มีใครเขาต้องการเจ้าหรอกนะ อีกหน่อยเจ้าก็ต้องกลายเป็นเศษเหล็กที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ
ไม่จริงหรอกฉันยังมีประโยชน์ต้องมีใครสักคนที่ต้องการฉันแน่ๆ นั่นไงมีคนมาล่ะบางทีเขาอาจจะมาช่วยหยอดน้ำมันให้ฉันก็ได้
<laughs> ดูให้ดีซะก่อนแซ่นั่นเน่ะมันกระต่ายต่างหากไม่ใช่คนสักหน่อยอ้อ มาทำไมกันล่ะเจ้ากระต่ายเอ้ย
สวัสดีจ้า <laughs> ไอ้คืนนี้หนาวจริงๆเลยนะ
แหม ก็หนาวเนี่ยเซเพราะฉะนั้นน่ะรีบๆปิดประตูสักทีแซ่
เออขอโทษทีนะจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละจ้า
เอาละนะทีเนี้ยมีธุระอะไรก็ว่ามาฮะแต่ถ้าจะมาขอหลบลมหนาวแล้วก็ก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าไม่มีทางซะหรอกทีเนี้ยไม่มีที่พอสำหรับเจ้าหรอกนะ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นที่รถไฟ ยังมีที่เหลือเฟือนี่นา ก็ให้เจ้ากระต่ายเข้ามาหลบลมหนาวในนี้ก็ได้นี่นา
อย่าเถียงกันเลยจ้าฉันน่ะไม่ได้มาหลบลมหนาวหรอกนะ
อ้าวแล้วเจ้าหลงมาทำไมฮะ
คือว่าฉันน่ะต้องการความช่วยเหลือไงจ้าฉันกับพรรคพวกกำลังจะไปร่วมงานเลี้ยงของพวกเทพธิดาในป่าเดี๋ยวงานเลี้ยงก็กำลังจะเริ่มจะด้วย
งั้นก็รีบไปแซ่มาบอกพวกเราทำไมกันฮะ
ก็พอรีบนะสิถึงจะต้องมาที่นี่ไงล่ะคือว่าจากที่นี่ไปถึงที่ป่าเนี่ยมันไกลมากเลยนะแล้วอากาศก็หนาวมากจะด้วยพวกฉันคงจะเดินทางไปกันเองไม่ไหวหรอกพวกเราก็เลยตกลงกันว่าจะมาขอร้องให้รถไฟช่วยพาเราไปส่งอะจ้า
ให้ข้าไปส่งพวกเจ้าเนี่ยเหรอ <laughs> ไม่มีวันซะหรอกไม่ใช่หน้าที่ของข้าสักหน่อยเนี่ย
เออเออแต่ว่า ถ้าถ้าท่านไม่ช่วยอ่ะแล้วพวกฉันจะไปไม่ทันงานเลี้ยงแน่ๆเลยอ่ะแล้วพวกเทพธิดาก็คงจะผิดหวังมากทีเดียว
ผิดหวังก็ช่างแซ่ไม่ใช่เรื่องของข้าสักหน่อยนะไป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 ให้พ้นไปข้าน่ะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วไม่มีอารมณ์จะฟังเรื่องไร้สาระของกระต่ายอย่างเจ้าหรอกนะ
ช่างเถอะในเมื่อท่านไม่ช่วยพวกฉันฉันก็เดินไปเองก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิจ๊ะให้ฉันช่วยพาเธอกับเพื่อนๆไปส่งดีไหมจ๊ะถึงฉันจะวิ่งไม่เร็วเท่ารถไฟแต่ก็คงไวกว่าพวกเธอเดินไปเองนะ
เออเธอจะช่วยไปส่งพวกเราเหรอว้าวงั้นก็วิเศษเลยนะสิ
ถ้าอย่างนั้นเธอไปเรียกเพื่อนๆกระต่ายของพวกเธอมาสิจ๊ะจะได้ออกเดินทางกัน
ได้เลยเพื่อนๆของฉันน่ะอยู่ข้างนอกนี่เองอะจ้ะ อ้าวพวกเราเข้ามาได้แล้วรถรางจะพาพวกเราไปส่งละเฮ้ย
เอาล่ะประจำที่ฉันจะออกวิ่งแล้วนะ
ไปเลย
วูดวูด
การเดินทางครั้งนี้ช่างสนุกสนานจริงๆเต็มไปด้วยรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะของผู้โดยสารที่ร่าเริงเจ้ารถรางคันน้อยมีความสุขมากเหลือเกินที่มันได้วิ่งบนรางแล้วก็ส่งเสียงฉึกฉักฉึกฉักอีกครั้งถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวไปหน่อยก็เถอะ
วูด ปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักรถรางคันเล็กมาแล้วจ้ารถรางคันนี้จะไปป่าเทพธิดาเพื่อพาผู้โดยสารที่น่ารักไปร่วมงาน
หยุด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 เรามาถึงป่าแล้วล่ะ
โอ้ ถึงซะแล้วเหรอแหมกำลังวิ่งเพลินๆเชียว
<laughs> พวกฉันก็เพลินเหมือนกันล่ะมันเป็นการเดินทางที่วิเศษที่สุดจริงๆเลยใช่ไหมพวกเราใช่แล้ว
ใช่แล้ ว
ขอบคุณเธอมากนะรถรางน้อยเธอใจดีมากเลยจริงๆพวกเราต้องหาทางตอบแทนเธอแน่ๆเลย
โอ้โอ้ยไม่ต้องมาตอบแทนฉันหรอกอันที่จริงนะวันนี้ฉันมีความสุขมากเลยที่ได้ออกมาวิ่งอีกครั้งน่ะเอ้าพวกเธอรีบไปกันสิเดี๋ยวจะสายนะ
ถ้างั้นพวกเราไปแล้วนะเราจะไม่ลืมเธอเลยละจ้าคุณรถรางใจดี
บ๊ายบาย ใช่ เออเออฮ่าฮ่า ใช่โอ้ยดูเหมือนว่า รถรางอย่างฉันจะเป็นหวัดซะแล้วสิ
<laughs> เออก็สมน้ำหน้าแล้วแน่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาดีนัก แล่นวิ่งเข้าไปในป่าทั้งที่อากาศหนาวจัดอย่างเนี้ยมันก็ต้องเป็นหวัดอยู่แล้วสิ <laughs> แล้วอีกอย่างนะก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราเลยทำไมต้องไปทำดีกับเจ้ากระต่ายตัวเล็กๆพวกนั้นด้วยล่ะ
ถึงยังไงฉันก็มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น ฮ่าใช่ เป็นหวัดเดียวเดียวก็หาฮ่า ใช่
อย่างนั้นเหรอแล้วเจ้าพวกกระต่ายที่เจ้าช่วยน่ะมันให้อะไรตอบแทนเจ้าบ้างหรือเปล่าฮะ
ก็ไม่เห็นต้องตอบแทนอะไรนี่ฮ่าใช่
ช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะเหรอ <laughs> โง่ซะจริงๆเลยนะโง่ที่สุดเลยข้าไม่เคยเห็นใครโง่อย่างเจ้ามาก่อนเลย
แต่ฉันไม่คิดว่าฉันโง่หรอกนะ ใช่ เออฉันมีความสุขต่างหาก ที่ได้ช่วยคน ใช่
<laughs> มีความสุขอย่างนั้นเหรอ ดีนะข้าจะคอยดูต่อไปว่าเจ้าจะมีความสุขได้นานสักแค่ไหนเชียวในเมื่อเจ้าเนี่ยเป็นหวัดงอมแงมอย่างนี้ <laughs> อ้าวเจ้าก็ตายมาอีกแล้ว คงมาขอให้ข้าพาไปไหนต่อไหนอีกละสิใช่ไหมฮะ
เปล่าจะเปล่าคราวเนี้ยฉันไม่ได้มาขอความช่วยเหลือหรอกนะ เออ ท่าทางเธอดูไม่ค่อยดีเลยนะรถรางเป็นอะไรไปหรือเปล่าจ๊ะ
ก็เป็นหวัดเพราะพาพวกเจ้าไปส่งในป่ายังไงล่ะโถ่ น่าสงสารจริงๆนะคุณรถรางใจดี
โอ้ยแย่จังเลยเป็นเพราะฉันแท้ๆเลยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยฉันไม่เป็นไรมากหรอกแค่ไม่สบายนิดหน่อยเองเดี๋ยวก็หายจ้าคุณกระต่ายอ่ะไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันนะฉันไม่เป็นไรจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นก็ค่อยยังชั่วแต่นี่แน่ฉันมีข่าวที่จะทำให้เธอหายเร็วมาบอกแหละ
ข่าวอะไรเหรอจ๊ะ
คือว่าฉันเล่าให้ราชินีเทพธิดาฟังเรื่องของเธอน่ะ แล้วราชินีก็ประทับใจในตัวเธอมากเลยนะ ก็เลยแต่งตั้งให้เธอเป็นรถรางแห่งดินแดนนางฟ้าไงล่ะ
รถรางแห่งดินแดนนางฟ้า
รถรางแห่งดินแดนนางฟ้า โอ้โห หมายความว่าฉันจะได้วิ่งไปรอบๆดินแดนนางฟ้าแล้วก็รับส่งพวกเทพธิดาเล็กๆเหรอจ๊ะ
ใช่จ้าถ้าเธอเต็มใจนะ
โอ้โห ฉันน่ะเต็มใจที่สุดเลยล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแซ่นี่นี่มันไม่ยุติธรรมเอาซะเลยนะน่ะ
ไม่ยุติธรรมงั้นเหรอทำไมล่ะคุณรถไฟผู้ไร้น้ำใจ
ทำไมเชอะถามได้ว่าทำไมก็มันควรเป็นฉันมากกว่านะแซ่ที่จะได้เป็นรถประจำดินแดงนางฟ้าน่ะ
ทำไมถึงควรจะเป็นท่านล่ะ
อ้าวก็ฉันน่ะใหม่กว่าคันใหญ่กว่าวิ่งเร็วกว่าแถมยังสะดวกสบายกว่า คิดยังไงฉันก็ดีกว่าจะรถรางคันจ้อยนี่กว่าตั้งเยอะนะแซ่
โอ้ยท่านคิดผิดแล้วล่ะดินแดนนางฟ้านะไม่ต้องการรถไฟคันใหญ่ใจร้ายหรอกนะแต่ต้องการรถรางคันเล็กๆที่มีน้ำใจต่างหากล่ะเอาล่ะรถรางเธอพร้อมที่จะเดินทางไปยังดินแดนนางฟ้าหรือยังล่ะ
พร้อมที่สุดเลยจ้า
งั้นเราไปกันเถอะ
ตกลงจ้า ปูนปูนจึกจักจึกจักรถรางคันแรกมาแล้วจ้า รถรางคันนี้จะไปอยู่ในป่าเทพธิดาเป็นรถรางนางฟ้าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่นั้นมาเจ้ารถรางคันเล็กที่เคยเดียวดายก็กลายเป็นรถรางคันพิเศษและคันเดียวในโลกที่ได้วิ่งไปวิ่งมาและรับส่งผู้โดยสารในดินแดนของนางฟ้าช่างเป็นเรื่องที่วิเศษจริงๆ